แล้วมหาเสนาว่ายังไงบ้าง
อ๋อ คืนตำแหน่งให้หยางอีคือเงื่อนไขของการอภัยโทษให้ท่าน
แม่รับหลี่เหยียนรับปากแล้วเหรอ
รับปากแล้วครับ เออ แต่ว่า ก็ยังเหลือเรื่องให้หัวหน้าอยู่ครับ
หืม
คืออยู่ตำแหน่งเดิม ทำดีล้างโทษ งดเงินบำเหน็จหนึ่งปี
เดิมคิดว่า ต้องได้เดินตามรอยหมาสู้ เป็นเช่นนี้ นับว่าดีที่สุดแล้ว
เออขอรับ ขอรับ
เสี่ยวเหอสอบปากคำเกาถังปิ่งได้อะไรมาไหม
เรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนตอนนี้เรื่องของสินเซี่ยวเหอค่อนข้างจะสาหัส กองควบคุมข่าวไม่สะดวกเพิ่มภาระ
สถานการณ์ของข้าค่อนข้างอ่อนไหว เรื่องนี้ เจ้าจะต้องระวังให้มาก
เออหัวหน้าเฟิง ความหมายของท่านคือ
เกาถังปิ่ง ดูแลกองวิเคราะห์ข่าวมานาน หากจัดการไม่ดีคงโดนสาวไส้หมดเปลือก อย่างเช่นเจ้าหัวหน้าอิน กับเกาถังปิ่ง ก็เหมือนสนิทกันไม่น้อย
อ๋อ ท่านหัวหน้ามองการไกลเออข้าน้อยเข้าใจแล้ว
ข้าให้ซือจือไปดูแลรอบนอก ก็เพราะไม่อยากให้สองพี่น้องนั่น เข้ามาวุ่นวายกับเรื่องภายใน หน่วยข่าวกรองในตอนนี้ ห้ามเกิดปัญหาภายในเด็ดขาด
เออ เออเออขอรับ ขอรับ
พระราชวังสู่ฮั่นเฉิงตู ฝ่าบาทออกแผนมาหรือยัง
เรื่องเกี่ยวกับทัพหลักทั้งหมดมอบให้มหาเสนาจัดการตามใจชอบ
นี่ หรือว่าฝ่าบาทลืมเรื่องที่เคยตรัสเอาไว้
ไม่ได้ลืม ให้ข้าเข้าวังตามลำพังเพื่อกำชับเพิ่มเติม
ไปวนที่อื่นก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยไปวังหลวงประตูเหนือ
ขอรับ
โถงด้านข้างวังหลวงสู่ฮั่นเฉิงตู
เฮ้ย ฝ่าบาทเสร็จหรือยัง
บังอาจ
กระหม่อมสมควรตาย
การสวดมนต์ดำแห่งเต๋ายังไม่สิ้นสุดฝ่าบาทยังจุดธูปสงบกายใจเฝ้ารอเซียนลงมาเยือนเกรงว่ายังคงเสด็จมาพบท่านไม่ได้
สวดมนต์แห่งเต๋า ประสงค์ของสวรรค์คืออะไรกันแน่
ความปรารถนาของท่านเซียนไม่อาจรู้ได้ทว่าหากให้คาดเดาน่าจะเป็นขยับไม่สู้อยู่นิ่งดีกว่า
จูเกอร์คงหมิงคิดจะทำตามลำพัง ฎีกาออกสุที่ส่งไปนับว่าดูถูกฝ่าบาทอย่างมาก หากไม่พยายามควบคุมอะไรไว้บ้างเรื่องจะบานปลายกันใหญ่เลยนะ
มหาเสนาปรีชาสามารถ หากไม่มีท่านขุนนางจูคงวุ่นวายกว่านี้แน่ ฝ่าบาทมีราชโองการ
กระหม่อม
นี่เป็นราชโองการลับ นี่คือสายคาดเอวหยกของอดีตฮ่องเต้วังหยงอันฝ่าบาทประทานให้ท่านแม่ทัพหวังว่าท่านจะรำลึกถึงคำสั่งเสียเสด็จพ่อมานะบากบั่นเอาชนะชีวิตที่ลำบากทุ่มเทกายใจอย่าท้อถอยในหน้าที่ฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นให้จงได้
เออ น้อมรับบัญชา เชิญกลับไปเถอะ เชิญกลับไปเถอะ
นี่คือสายคาดเอวหยกของอดีตฮ่องเต้วังหยงอันฝ่าบาทประทานให้ท่านแม่ทัพหวังว่าท่านจะรำลึกถึงคำสั่งเสียเสด็จพ่อมานะบากบั่นเอาชนะชีวิตที่ลำบากทุ่มเทกายใจอย่าท้อถอยในหน้าที่ฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นให้จงได้
ส่งคนมาหน่อย
ครับ
เอาน้ำขิง และน้ำส้มสายชูมา
ขอรับ
เงื่อนไขที่ข้าบอกไปหากเจ้าไม่รับปากเราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกต่อไป
พี่ถังปิง ท่านควรทราบสถานการณ์ของตนเอง ให้ความร่วมมือข้า คือทางออกที่ดีที่สุด
<laughs> ข้าเป็นหัวหน้าในหน่วยข่าวกรองนานกว่าเจ้านะเซี่ยวเหอ มันเป็นยังไงข้าจะไม่รู้เลยเหรอ
ได้ งั้นเราอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องของกู่เจิ้ง ถือเป็นการเอาตัวรอดของท่านกันละกัน
ยังไม่ได้ถอดยศข้าเหรอ
<laughs> อย่ากล่าวถึงเลย อยู่ต่อหน้าท่านพี่ถังปิ่ง ข้าก็แค่นักเรียนเท่านั้น มีลูกไม้อย่างไรท่านรู้ดีที่สุด แต่ ก็ควรให้ข้อมูลเนื้อเนื้อแก่ข้าบ้าง ข้าจะได้รายงานได้
อืม คุยงั้นเหรอ เออ คุยก็ได้ แต่ว่าไม่คุยปัญหาหลัก
ตอนนั้นร่วมมือกับลัทธิห้าเซียน เตรียมจะขโมยแบบร่าง
ใช่
มีเรื่องที่ข้ายังคิดไม่ตก หลังลัทธิห้าเซียนได้แบบร่างไปแล้ว ทัพข้าห่างเขาติ้งจินเพียงห้าสิบลี้เพื่อทำการเปิดเขาค้นหา ต่อให้ท่านได้แบบร่างมาแล้ว ก็ไม่อาจส่งออกไปได้
เรื่องนี้คุยได้ ตามกฎหมายกองวิเคราะห์ข่าวสารมีกำหนดวันตรวจสอบดูแลโกดังเสบียงในพื้นที่ฮั่นจง ในช่วงนั้นก็มีเสบียงส่วนหนึ่งต้องส่งไปยังอู่ตู ผู้นำส่งเสบียงก็คือในกองเฉิงฟาน
ก็หมายความว่าท่านติดต่อกับลัทธิที่ปากแม่น้ำกู่เจี้ยนเพื่อนำส่งแบบร่าง แล้วนำไปซ่อนในทัพขนส่งเสบียงของอู่ตู
ใช่แล้ว แม้กองทัพสู่จะปิดเขาค้นหาแต่ก็ไม่อาจปิดรถขนส่งเสบียงได้ทุกคันจริงไหม ยิ่งคาดไม่ถึงว่าเราจะเอาแบบร่างซ่อนไว้ในรถขนเสบียง
ในกองเฉิงฟานรู้หรือไม่
<laughs> แน่นอนว่าไม่รู้ข้าแค่ใช้ประโยชน์จากความเป็นเพื่อนเท่านั้น
ท่านแม่ทัพ เป็นไปตามคาด
เรื่องนี้เป็นความลับ เป็นความปลอดภัยของฝ่าบาทเฝ้าประตูหลักไว้
ครับ
นับแต่ข้าครองบัลลังก์มาได้แต่งตั้งจูเกอเลี่ยงเป็นอู่เซียงโหคุมตำแหน่งสูงสุดในอี้โจวข้าเคารพเขาเยี่ยงบิดาเรื่องเล็กใหญ่ในราชสำนักล้วนให้เขาตัดสินใจแม่น้ำสามสายยังไม่เสถียรซีชวนตงชวนยังไม่มั่นคงข้าไม่เคยนอนหลับสนิทเขากลับยิงพยองกว่าเดิมเรื่องใหญ่ของบ้านเมืองก็ไม่รายงานข้าแม้แต่ไทเฮายังอยากจะกล่าวโทษเขาต่ออดีตฮ่องเต้ยิ่งกว่านั้นเขายังคิดเอาบุตรสาวจางเฟยขึ้นเป็นฮองเฮาข้าทำได้เพียงต้องรับปากยามฮ่องเต้เซียนเผชิญหน้ากับโจโฉยังไม่เคยถูกหยามเกียรติเช่นนี้อดีตฮ่องเต้เคยตรัสเขาว่าความสามารถเขามากกว่าโจผีสิบเท่าหากหลิวซ่านยังคุ้มที่จะสนับสนุนก็สนับสนุนเถิดหากเขาความสามารถไม่พอเจ้าก็ยึดบัลลังก์เสียเถิดที่กล่าวเช่นนี้เพราะสงสัยเขาแล้ว
จูเกอคงหมิง เจ้าทำเกินไปแล้ว ทำเกินไปแล้ว
เสี่ยวเหอ ที่พูดได้ข้าก็พูดหมดแล้ว หน่วยข่าวกรองจะบันทึกไว้เป็นคุณงามความดีของเจ้า
<laughs> ใช่แล้วจะว่าไปก็ต้องขอบคุณพี่ถังปิงแล้ว
แต่จุดสำคัญอีกหลายจุด ไม่มีหนังสืออภัยโทษข้าจะไม่พูด เสี่ยวเหอ เสี่ยวเหอ เสี่ยวเหอข้อเรียกร้องสองข้อนี้ไม่ยากเลยแค่เจ้ารายงานต่อมหาเสนา มหาเสนาต้องกราบทูลฝ่าบาทแน่เพื่อจะขอความเมตตาให้
ท่านมั่นใจเกินไปแล้ว
แน่นอน สิ่งที่ข้ารู้ทำเฉิงตูสั่นคลอนได้
พี่ถังปิง ท่านวางใจเถอะ การแลกเปลี่ยนคราวนี้ ข้าจะไม่ให้มันสำเร็จอย่างแน่นอน
เพราะเหตุใด
ตีเย่ตายในเงื้อมือท่าน หากข้ารับปากท่าน ไม่แค่ผิดต่อซือจือ ยังผิดต่อวิญญาณน้องสาวข้าด้วย
เสี่ยวเหอ เจ้าเป็นคนที่เข้าใจเหตุผล เจ้าควรรู้ว่าคนตายฟื้นกลับมาไม่ได้คนเป็นก็ยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไป
ข้าย่อมรู้ดี นี่คือเหตุผลที่ข้าไม่อาจจะปล่อยท่านไป ผู้หักหลังบ้านเมืองสมคบคิดศัตรู จะต้องตาย
เสี่ยวเหอ เสี่ยวเหอ
ข้าให้เวลาท่านคิดให้ดีอีกวันหนึ่ง ไม่มีการแลกเปลี่ยน ไม่มีเงื่อนไข พูดไม่พูดแล้วแต่ท่าน แต่หากท่านไม่พูด ข้าจะทำให้ท่านอยู่ไม่สู้ตาย
เอ้ยเออ โอ้ย เฮ้ยเออ เออ
ซือจือกลับมาแล้ว
อืม
เขาไม่ใช่แค่คนในอุปถัมภ์ของท่านแต่ถือเป็นครอบครัว คนผู้นี้กล้าหาญชาญชัยแล้วยังรอบรู้เรื่องสายลับ ยกหน่วยข่าวกรองให้เขาดูแลได้เหตุใดท่านยังเก็บเฟิงอิงเอาไว้
อืม ผู้กล้าเพียงหนึ่ง ไม่ใช่หนทางของข้าราชการ
หรือว่าท่านยังไม่ไว้ใจซือจืออีกเหรอ
สวย เจ้าอ่อนต่อโลกเกินไป
อ๋อ ข้าน้อยโง่เขลา เพียงแค่รู้สึกว่าใช้เฟิงอิงแลกตัวหยางอีไม่สามารถคิดบัญชีนี้ได้
มีอะไรคิดไม่ได้กันหยางอีคืนตำแหน่งจูเกอรี่ก็ได้แค่คนมีความสามารถคืนมาหนึ่งแค่มีคนมาจัดการเรื่องให้เท่านั้นไม่ได้สร้างอำนาจอะไรเลย ต่อให้เขามีความสามารถจริง นั่นก็เป็นแค่เสือร่วงสู่พื้นราบไม่ได้ส่งผลยิ่งใหญ่อะไรเลย
ก็นับว่าใช่นะครับ
เจ้าจำไว้นะ บัดนี้หน่วยข่าวกรองเป็นหน้าที่หลักของเรา ห้ามให้เกิดรูรั่วเด็ดขาด
เฟิงอิงผู้นี้เชื่อถือได้หรือไม่
เป็นเรื่องที่อ่อนไหวยิ่งนัก เส้นทางการเดินแผนเหมือนดังกระดานหมากจำเป็นต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย
หลักการของท่านลึกซึ้งยิ่งนัก
จะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคนสองคนทำงานนี่ข้า ย่อมดีกว่าทำคนเดียวแน่
ถ้างั้นซือจือ
นั่นไม่เหมือนกันแม้บอกว่าซือจือภักดีต่อข้า แต่เฝิงอิงควบคุมหน่วยข่าวกรองมาสิบกว่าปี ในราชสำนักของเฉิงตู่มีสายลับของเขาอยู่ทุกทิศ เรื่องนี้ไม่อาจเทียบได้
หยุด
อืม
ท่านแม่ทัพเฝิงอิงมาขวางรถม้าขอรับ
อืม เฮ้ย
เฟิงอิง
เฮ้ยลงไปดูกัน
ครับ
เฮ้ย
เฟิงอิงขอบคุณท่านแม่ทัพใหญ่ ข้าน้อยซาบซึ้งในบุญคุณที่ท่านช่วยชีวิตได้ยินว่าท่านกลับมาจึงมาต้อนรับเพื่อแสดงความจริงใจของข้าน้อย พี่เศร้าจริงยายต้องทำอย่างนี้รีบลุกขึ้นเถอะ
ลุกขึ้นเถอะ อืม เอามาลุกขึ้นเถอะนะมา
ท่านแม่ทัพ
เราเป็นคนกันเอง หากยังพูดเช่นนี้อีก มันก็เป็นคนนอกแล้วนะ
อ๋อข้าน้อยยังมีอีกเรื่อง เชิญท่านแม่ทัพไปยังบ้านของข้า
เออ อ๋อ อ๋อ งั้นก็ ขึ้นรถก่อนเถอะ
เชิญเชิญเชิญ ท่านแม่ทัพเชิญดูด้านใน
โอ้ เศร้าจริง ตัวข้าในวัยเยาว์ ก็เคยท่องเที่ยวไปทั่ว เคยไปถึงเจี้ยนอันและหลินชวนในตงอูบรรยากาศอย่างเยี่ยงนี้ทำให้อยู่ๆก็นึกถึง อืมตงอูและแผ่นดินสู่ เฉาเว่ยของเรา ช่างแตกต่างกันจริงๆอืม
แผ่นดินสู่สูงชัน
อืม
ส่วนเฉาเว่ยกว้างขวางแต่ละจุดมีจุดเด่นแตกต่างกันแต่ว่า
อืม
ซูเว่ยน่ะ มีแต่ทหารกล้าบนม้าเหล็กกลิ่นอายการฆ่าฟันรุนแรงมีเพียงเจียงหนานแห่งนี้เหมาะสมแก่การพักผ่อนหย่อนใจ
เออเศร้าจริงเจ้าช่างรู้จักชมเชยเสียจริงๆนะ แม้ว่าเจ้าจะเป็นหัวหน้าข่าวกรอง แต่คฤหาสน์หลังนี้ ไม่โอ้อาเกินตัวไปหน่อยเหรอ
ครับครับ
ฮะ
ครับ
ทำเช่นนี้ไม่ดีก็มั้งเจ้าจะให้เพื่อนร่วมงานมองเจ้าเช่นไร
ท่านแม่ทัพใหญ่อันที่จริง คฤหาสน์นี้ไม่ใช่ของข้าน้อย
เอา แล้วเช่นนั้นของใครกันไปสืบดู
ท่านแม่ทัพ เป็นข้าน้อยให้ซุนลิ่งจัดหาเพื่อแม่ทัพโดยเฉพาะ
อ๋ออ๋อ
เวลาว่างจากการทำงานของท่านก็ใช้สถานที่นี้ปิดรับแขก พักผ่อนหาความสุขก็ได้
เศร้าจริง นี่ผิดกฎของราชสำนักไม่ใช่เหรอ อืม ได้หรือไม่
ได้ครับได้ครับท่านแม่ทัพ นี่ไม่ใช่การติดสินบนแบบโจ่งแจ้ง จะผิดกฎราชสำนักได้ยังไง อ๋อข้าน้อยแค่ให้ท่านแม่ทัพยืมสถานที่พักม้าเท่านั้น เกรงว่าท่านแม่ทัพผู้เกรียงไกรจะดูแคลนบ้านโกโรโกโสหลังนี้ซะอีก
โกโรโกโสเหรอ อ้าวงั้นก็โกโรโกโสหน่อยก็ได้ อ่า หน่วยบัญชาการหนานเจิ้งดีนะเป็นที่ที่ผู้คนพลุกพล่านจริงๆวุ่นวายเกินไป
ภายในรัศมีห้าลี้ของคฤหาสน์นี้เป็นที่ทำงานของหน่วยข่าวกรองทั้งโดดเดี่ยวและเงียบสงบ
เออ ในเมื่อหัวหน้าเฝิงให้เรายืม เราก็อย่าเกรงใจเลยนะเออ
ครับท่าน สาวรับใช้และคนครัวเตรียมพร้อมให้ท่านแม่ทัพแล้ว
อ๋อ
ท่านแม่ทัพเชิญชมด้านในเลยครับ
อืมดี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 
เออ
ดีขึ้นนะ ดีขึ้นเยอะเลย
เออ แต่ดูสิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้เอ้ย
ไม่เป็นไร มาซื้อจือ ช่วยข้าถือหน่อย
ได้ไหม
ได้แน่นอน
ดี
เออ เออ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยขาที่บาดเจ็บข้างนี้ ในที่สุดก็รู้สึกขึ้นบ้างแล้ว แต่ยังไม่มีแรงเท่าไหร่นัก
ท่านหมอสมกับเป็นผู้สืบทอดของหัวถัวจริงๆหมอเทวดา
ฮะอ๋อ
เซี่ยวเหอ เที่ยงไม่อยู่หน่วยข้าให้หัวหน้าอินไปเยี่ยมเกาถังปิงกับข้า
เกาถังปิงลื่นราวปลาไหล ข้าเพิ่มแรงกดดันให้เขาเสียหน่อย
อืม มิน่าล่ะ อารมณ์เขาถึงไม่มั่นคงนัก
เป็นหัวหน้ากองวิเคราะห์ข่าวมานาน กลอุบายในหน่วยเขาคุ้นเคยดี ถ้าไม่ใช้ยาแรงเนี่ยคงปิดปากแน่นจนตาย ตอนนี้ยังฝันหวานอยู่เลย อยากจะขอการให้อภัยโทษให้หน่วยข่าวกรองไม่ไล่ล่า เรื่องเพ้อฝันเพ้อเจ้อชัดๆ
เสี่ยวเหอ เวลาทำคดีอย่าเอาแค้นส่วนตัวมาปนต้องสุขุม ไม่อย่างนั้น ให้ข้าสอบสวนเองเถอะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ